หนึ่งวันสามร้อย หนึ่งเดือนหกพัน นี่คุณหมายถึงเงินเดือนเหรอครับ ไม่ใช่สิ บริษัทเรา เงินเดือนแม่บ้านหมื่นสองนี่แล้วทำไมคุณได้แค่หกพันล่ะ เอานี่คุณทำอะไรของคุณอ่ะมาดึงกระเป๋าผมทำไม ปล่อยกระเป๋าผมก่อนนะ ปล่อยกระเป๋าผมก่อนได้ไหม คุณมีเรื่องจะคุยกับผมเหรอ คุณพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วทำไมคุณไม่ใส่รองเท้าล่ะ คุณจะสื่ออะไรครับผมไม่เข้าใจ แล้วคุณเขียนหนังสือได้ไหม เอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคุณอ่ะ เขียนใส่ตรงนี้ หนึ่งวันสามร้อยหนึ่งเดือนหกพัน หนึ่งวันสามร้อย หนึ่งเดือนหกพัน นี่คุณหมายถึงเงินเดือนเหรอครับ ไม่ใช่สิ บริษัทเรา เงินเดือนแม่บ้านหมื่นสองนี่แล้วทำไมคุณได้แค่หกพันล่ะ คุณก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอ งั้นใครเป็นคนจ่ายเงินให้คุณล่ะ ผู้จัดการแพตตี้ งั้นเอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่ะจะลองสอบถามให้คุณ แพตตี้ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบริษัท คุณมาหาผมหน่อย คุณรีบมานะ ผมมีเรื่องอยากสอบถามคุณ คุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมเรียกผู้จัดการแพตตี้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะสอบถามให้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น รอแป๊บนึงนะครับ
เอ่อที่เจ้านายเรียกหนูมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ นี่แกมายืนอยู่ทำไมตรงนี้
เมื่อกี้อ่ะแม่บ้านคนนี้บอกผม ค่าแรงวันละสามร้อยเงินเดือนหกพันนี่มันเกิดอะไรขึ้น เงินเดือนแม่บ้านอ่ะหมื่นสองไม่ใช่เหรอ
ที่แกมาจะฟ้องเรื่องฉันเหรอฮะ
อย่ามาลงไม้ลงมือแบบนี้นะ นี่ขนาดต่อหน้าผมยังกล้าทำได้ถึงขนาดนี้
เดี๋ยวแกคอยดูแล้วกัน หนูเป็นคนพาเขามาบริษัทนี้เองค่ะ เงินเดือนของเขาหนูจ่ายให้เขาเดือนละหกพัน เขาเป็นแค่คนใบ้พูดก็ไม่ได้บริษัทให้เขาอยู่ฟรีกินฟรีแค่ค่าใช้จ่ายเขาไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ
พอได้แล้ว คุณเป็นคนพาเขาเข้ามาทำงาน คุณจ่ายเงินให้เขาแค่หกพันทั้งทั้งที่บริษัทอ่ะให้เขาหมื่นสอง งั้นก็แสดงว่าเงินที่เหลือคุณเก็บไว้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วคุณทำไมไม่ให้เขาทั้งหมด
ก็หนูเป็นคนพาเขามานี่คะ
คุณเป็นคนพาเขาเข้ามา แล้วคุณก็มีสิทธิ์ไปหักเงินเดือนเขางั้นเหรอ
ก็ไม่ใช่หรอกค่ะเจ้านายถ้าหนูไม่แนะนำให้เขามาทำงานที่บริษัทนี้ เขาอยู่ที่บ้านป่าเนี้ยเขาก็คงอดตายไปแล้วล่ะค่ะ
ผมไม่สนว่าเขาอยู่บ้านอ่ะเขาจะเป็นยังไง ในเมื่อคุณชวนเขาออกมาทำงานแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปหักเงินเดือนเขา บริษัทอ่ะจ่ายเงินเดือนให้เขาเท่าไหร่ คุณอ่ะก็ต้องให้เขาเท่านั้น เดือนละแค่หกพันคุณอ่ะจะให้เขาใช้ชีวิตยังไง ค่าครองชีพสมัยนี้คุณก็รู้ดี คุณดูสิขนาดรองเท้าอ่ะเขายังไม่มีใส่เลย
ก็ตอนแรกที่แกมาแกใส่รองเท้าคู่เก่าๆมาไม่ใช่หรอ
คุณก็รู้นี่ตอนเขามาใส่แค่รองเท้าคู่เก่าๆ แล้วทำไมคุณให้เงินเดือนเขาแค่หกพัน แล้วเขาอ่ะจะใช้ชีวิตยังไง คุณดูคุณสิ คุณอ่ะแต่งตัวดูดีกว่าเขาเยอะเลย
ก็หนูเป็นผู้จัดการนี่คะ
คุณเป็นผู้จัดการ คุณก็มีสิทธิ์ไปรังแกคนอื่นแบบนี้งั้นเหรอ คนเราทุกคนอ่ะก็คนเหมือนกัน
เจ้านายคะเพราะอีใบคนนี้ตัวสกปรกคนหนึ่งเจ้านายถึงกับทำมา
หุบปากเดี๋ยวนี้ อย่ามาพูดคำว่าอีใบ้ให้ผมได้ยิน คนบางคนน่ะอาจจะแต่งตัวดูดี แต่ข้างในอ่ะ อาจจะสกปรกยิ่งกว่า ถึงแม้น้องคนนี้อ่ะเขาไม่ได้แต่งตัวดูดีอะไร แต่เขาอ่ะทำให้บริษัทเราอ่ะดูสะอาดสะอ้าน คุณเป็นผู้จัดการ คุณคิดว่าคุณยิ่งใหญ่นักเหรอ ผมไม่อยากพูดเยอะแล้ว ไม่ว่ายังไง เงินของน้องเขาทั้งหมดคุณต้องรีบคืนให้เขาเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
อีกอย่างเมื่อกี้อ่ะคุณว่าเขาเป็นแม่บ้านสกปรกใช่ไหม งั้นงานของเขาอ่ะคุณไปทำเองเลย ไม่เป็นไรหรอกครับ
เจ้านายคะหนูทำงานแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
ตอนนี้อ่ะผมมีสองทางเลือกให้คุณ ทางเลือกที่หนึ่ง คุณรับไม้กวาด แล้วไปทำงานของเขาหนึ่งเดือนผมจะให้เงินเดือนคุณหกพัน ทางเลือกที่สอง คุณไม่ต้องรับไม้กวาด แต่คุณออกจากบริษัทผมไปซะ
เจ้านายคะหนูทำงานกับคุณมาตั้งสองปีเจ้านายจะมาทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ
คุณไม่ต้องมาเรียกร้องสิทธิอะไรกับผม ทำงานกับผมทุกคนเท่าเทียมกันไม่มีใครเหนือใคร คุณทำแบบไหนกับเขา ผมก็จะทำแบบนั้นกับคุณ ผมจะให้คุณรู้ว่าการที่โดนคนเอาเปรียบมันเป็นยังไง
ทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับหนูเลยนะคะ
คุณพูดแบบนี้ คุณจะเลือกทางไหนจะรับไม้กวาด หรือจะออกจากบริษัทผม
ทำค่ะทำค่ะแต่ว่าเจ้านายอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ คุณมีอะไรอ่ะก็มาหาผมได้ ถึงแม้คุณจะพูดไม่ได้ แต่คุณอ่ะก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ยังดีที่อยู่หน้าบริษัทเรา ถ้าคุณไปทำแบบนี้ข้างนอกอ่ะจะโดนตำรวจจับเอานะ รองเท้าคุณก็ไม่มีใส่ งั้นคุณรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับคุณรอผมแป๊บนึงนะ นี่ครับรองเท้าลองใส่ดูนะครับ ใส่ได้พอดีเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะถ้าต่อไปอ่ะมีอะไรอ่ะก็มาหาผมได้ผมพร้อมช่วยเสมอคุณทำงานที่บริษัทผมอ่ะคุณก็เหมือนครอบครัวของผม โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับผมไปก่อนนะ